พูดเรื่องบวชกันมา พอสมควรแล้ว ที่นี่ก็จะพูดถึงเรื่องธรรมะ กันต่อไป การบวชนั่นก็เพื่อเรียนธรรมะเพื่อปฏิบัติธรรมะ เพื่อรับผลของธรรมะ แล้วก็เพื่อ ช่วยประกาศสอนธรรมะต่อๆกันไปอีกด้วย เราจึงรู้ว่า มีหน้าที่ ที่สมบูรณ์จริงๆนั้น สี่ขั้นตอนนะ คือเรียนธรรมะปฏิบัติธรรมะ ได้รับผลของธรรมะ เมื่อยังมีกระจายสอน ผู้อื่น เป็นการสืบธรรมะ ส่วนเรื่องวินัยนั้น เป็นส่วนประกอบ คือเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการเป็นอยู่ ให้เป็นภิกษุ ที่ถูกต้องที่สะดวกแก่การที่จะเล่าเรียนธรรมะตามหน้าที่เหล่านั้น แล้วก็เพื่อ เข้ากันได้ เป็นหมู่เป็นคณะ สามัคคีปรองดองกันด้วยดี จึงมีคำคู่ กันว่าธรรมะกับวินัย ธรรมะมาก่อนคำว่าวินัย ก็เพราะมันเป็นตัวการ ตัววินัยนี่ก็เป็นตัวประกอบให้อยู่ได้ เพื่อเรียนเพื่อศึกษาเพื่อปฏิบัติธรรมะนั่นเอง พูดถึงวินัย กันสักหน่อย ในฐานะที่ว่าแฝดกันอยู่กับธรรมะ คือว่าวินัยจะช่วยให้เรา มีการเป็นอยู่ที่ ถูกต้องเหมาะสม สำหรับจะปฏิบัติ จะศึกษาและปฏิบัติธรรมะ ศึกษาดู จาก ตัวพระวินัยนั่นเองก็จะเห็นได้ ว่ามีอะไรบ้าง อยู่อย่างถูกต้อง ตามแบบของ ภิกษุ มีวินัยข้อใหญ่ที่สุดอย่างไรข้อรองลงไปอย่างไรข้อเล็กๆน้อยๆเป็นอย่างไร พิจารณาดูตามนั่นแล้วก็จะเห็นได้เองว่า ช่วยให้เราอยู่ได้ เป็นภิกษุ ที่เหมาะสมที่มีความเหมาะสมที่จะเรียนจะปฏิบัติ จะได้รับผลของการปฏิบัติและจะได้สั่งสอนสืบสืบต่อๆกันไป ทีนี้ อีกทางหนึ่งก็ว่าเมื่อมันหลายคนเข้า มาอยู่กันหลายคนเข้ามันก็ต้องมีระเบียบมีวินัยเพื่อจะอยู่กันได้ มิฉะนั้นแล้วก็จะทะเลาะวิวาทกันแตกแยกกันทำลายหมู่ทำลายคณะ ไปล่มละลายหมด นั้นวินัยที่เป็นส่วนตัวให้อยู่ถูกต้องส่วนตัวบุคคลนั้นก็มี ก็วินัยที่จะ ให้อยู่กันเป็นผาสุกคือเป็นสังคมเป็นหมู่สงฆ์ ให้เกิดเป็นหมู่สงฆ์ที่อยู่กันได้มากๆข้อนี้เป็น ความจำเป็นนะเพราะว่า มันก็มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นตามธรรมดามันมากขึ้น ก็จะต้องมีระเบียบวินัยสำหรับคนที่จำนวนมากจะอยู่กันอย่างไร จึงจะไม่กระทบกระทั่งกันนั่นก็เป็นวินัย และยังมีผลไปถึงว่า จะสืบอายุ พระศาสนาได้ด้วย ถ้าภิกษุแต่ละรูป มีวินัย แล้วมันก็จะอยู่ ธรรมะหรือศาสนานั่นแหละก็จะอยู่ยืนยาวเป็นพันปีพันปี เพราะว่าภิกษุมีความถูกต้อง ในการเป็นอยู่ส่วนตัวในการเป็นอยู่เป็นหมู่เป็นคณะ แล้วก็สามัคคีกันทำหน้าที่ของตนของตน เพื่อให้พระศาสนายืนยาว ไปตลอด กาลนาน วินัยนั่นก็มี พิเศษ อยู่บ้าง คือว่า ให้ รับผิดชอบตัวเองให้ลงโทษตัวเองให้โจทฟ้องตัวเอง ให้แสดงอาบัติเอง เรียกว่าทรงบัญญัติพระวินัยไว้นี่ สำหรับผู้ดี สำหรับสุภาพบุรุษ ไม่ใช่ผู้สำหรับผู้เลวผู้คดโกง แต่ถึงอย่างนั้นก็อยู่มาได้เป็นพันพันปีดู ให้ ภิกษุ รับผิดชอบตัวเอง เช่นลงปาติโมกข์นี่ก็เพียงแต่อ่านสิกขาบทให้ฟัง ว่ามีอะไรบ้าง แล้วใครต้องสิกขาบทไหนก็ต้องแสดงตัวเองนั่นน่ะ ออกมา นี่คือเป็นระเบียบวินัยของผู้ดีไม่ใช่ผู้อันธพาล ถ้าผู้อันธพาลมันก็ปกปิดเสียหลบซ่อนเสียไม่แสดงตัวมันก็ ก็เน่าเฟะไปหมด ทีนี้วางไว้ในลักษณะเป็นของผู้ดี ซึ่งจะไม่ปกปิด ความชั่วของตัวเอง แล้วก็ทำเสียให้มันถูกต้องถ้าทำผิดพลาดไป ก็ทำเสียให้มันถูกต้อง ได้แก่การแสดงอาบัติต่างๆ ถ้าอาบัติปาราชิกก็แสดงเสียในการสึกออกไปเสีย อาบัติสังฆาทิเศษก็ทำตามระเบียบสังฆาทิเศษ ดังนั้นก็ทำตามระเบียบ ปาจิตตีทุกกฎไปตามเรื่อง แต่ล้วนแต่ว่าผู้นั้นเป็นผู้ที่รับผิดชอบตัวเอง เปิดเผยตัวเองขึ้นมา แล้วก็มีระเบียบ ให้ ทำปวารณาให้ผู้อื่นตักเตือนตนได้ นี่ก็เป็นระเบียบของผู้ดี ถ้าเป็นผู้พร่าย มันไม่ยอมให้ใครตักเตือนแล้วมันจะโกรธมันจะทำร้ายเอาด้วย นี่ก็ให้มันเป็นระเบียบ ของสุภาพบุรุษ ที่จะให้คนตักเตือนได้ เรียกว่าว่ากล่าวตักเตือนกันได้ยังกันและกันให้ออกจากอาบัติได้ เมื่อทำได้อยู่อย่างนี้พระศาสนาก็ยืนยาวตลอดมาเป็นพันพันปี คณะสงฆ์จึงตั้งอยู่ได้มาเป็นพันพัน สองพันกว่าปีนี่เป็นต้น นี่เป็นส่วนวินัย ที่ทำให้ภิกษุนั้นดำรงตนอยู่ได้ และทำให้หมู่แห่งภิกษุนั้นตั้งอยู่ได้ ก็พร้อมเพรียงกัน สามัคคีกันทำหน้าที่ของตนของตน เพื่อ สืบอายุพระศาสนาไว้ ไอ้ตอนนี้ก็เป็นประโยชน์แก่ทุกฝ่ายเลยทุกคนเพื่อภิกษุเองก็ได้รับประโยชน์เพื่อชาวโลกทั่วไปสัตว์ทั้งหลายก็พลอยได้รับประโยชน์ นี่จึงว่าสงฆ์หมู่สงฆ์ตั้งมั่นลง อย่าง มั่นคงแน่นแฟ้นในโลกนี้ ก็ทำกิจการได้ จนถึงที่สุด ไม่ต้องใช้อาชญา อย่างกับทางโลกซึ่งต้องจับมาเฆี่ยนมาตีมาใส่คุกมาใส่ตารางนี่ ภิกษุไม่เลวถึงขนาดนั้น รู้จักรับผิดชอบตัวเอง เมื่อเมื่อเป็นคนเสียคนใดก็เบื่อรังเกียจตัวเองก็ลาออกไปเสียก็ละออกไปเสีย มันก็อยู่อย่างถูกต้องเรื่อยๆมา ส่วนวินัยส่วนวินัยธรรมวินัย ส่วนวินัยก็คือเพื่อให้อยู่ได้ทั้งโดยบุคคลและโดยหมู่คณะ และโดยกิจการงานที่จะต้องทำเพื่อการสืบอายุศาสนานี่เป็นเรื่องวินัย ทีนี้ครั้นอยู่ได้แล้วครั้นอยู่ได้แล้ว มันก็มีเรื่อง ธรรมะแหละมีเรื่องธรรมะ ที่ต้องเรียน ศึกษาให้รู้ให้เข้าใจแล้วก็ปฏิบัติ แล้วก็ได้รับผลเป็นความสุขเป็น ประโยชน์เป็นกำไรส่วนตน แล้วก็ยังเห็นแก่ผู้อื่น จึงสอนสืบสืบไปเป็นการทำประโยชน์ผู้อื่น และเป็นการสืบอายุศาสนานั้นด้วย ท่านขอให้ ทุกทุกรูปมองเห็นข้อเท็จจริงเหล่านี้ ว่ามันมีอยู่อย่างนี้ แล้วจะได้ทำตัวให้มันเข้ารูปเข้ารอยกัน ก็จะได้สำเร็จประโยชน์ คือจะอยู่ได้ ศึกษาเล่าเรียนได้ประพฤติปฏิบัติได้ มีความสุขได้สืบอายุศาสนาได้ ผมพูดอย่างนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าเฉพาะ ผู้ที่จะอยู่ตลอดไป พูดนี่รวมทั้งแม้ผู้ที่จะลาสิกขา ก็จะต้องจัดต้องปรับตัวเองให้ เข้ารูปเข้ารอยอันนี้ ถ้าจะต้องลาสิกขา ก็เตรียมธรรมะ ไว้ให้พอ สำหรับจะลาสิกขาเอาเอาไป ใช้เป็นประโยชน์อย่างการครองเรือน ก็ได้ ทีนี้มาถึงตัวธรรมะแล้วมันก็ ก็เหมือนกันแหละ จะเป็นฆราวาสหรือเป็นพระก็มีปัญหาที่ต้องละกิเลสอย่างเดียวกัน มันต่างกันอยู่หน่อยที่ว่า ถ้าเป็นพระนะมันสะดวกมันสะดวกที่จะปฏิบัติธรรมะ ถ้าเป็นบรรพชิตเนี่ยมันสะดวกที่จะปฏิบัติธรรมะ ถ้าเป็นฆราวาสมันมีข้อรบกวนขัดข้องมาก แต่ก็ยังต้องทำต้องทำให้ ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ เมื่อมาเป็นพระไม่ได้ตลอดไป จะต้องกลับออกไปเป็นฆราวาสก็ต้องเตรียมไปให้พอ สำหรับไปต่อสู้ในชีวิตฆราวาส